สวัสดีค่ะเมาท์มอยกับทิราอีกแล้วจ้าวันนี้ทิราจะมาเมาท์มอยมุมมองของฝรั่งที่มีต่อคนไทย อันนี้มุมมองของเพื่อนทิราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงจากที่ทิราเจอมา มุมมองแรกคือเรื่องรูปร่างจ้ะฝรั่งจะคิดว่าคนไทยตัวเล็กและไม่สูงจ้ะสำหรับผู้หญิงไทย ที่ทิราเจอนะคะ คือทิราไปทานอาหารที่ร้านอาหารในอิตาลีกับดาริโอใช่ไหมคะแล้วร้านนั้นนะดาริโอรู้จัก เขาก็เลยถามดาริโอว่าแฟนคุณเป็นคนชาติอะไรดิฉันก็ได้ยินจ้ะดิฉันก็เลยตอบเขาไปค่ะดิฉันเป็นคนไทยจ้ะดิฉันภูมิใจในความเป็นคนไทยมากฉันรีบตอบอย่างเร็วเลยจ้ะว่าดิฉันเป็นคนไทย แล้วเขาก็บอกว่าเขาคาดเดาอยู่นะว่าดิฉันน่าจะเป็นคนไทย แต่ที่เขาแบบว่าไม่เดาว่าเป็นคนไทย เพราะว่าทำไมทิราสูงจัง เขาบอกเลยนะคะว่ามุมมองของเขาอะเขามองว่าคนไทยจะต้องตัวเล็กกว่านี้แล้วไม่สูงจ้า อ่ะทีนี้มุมมองต่อมาคือเรื่องหน้าเด็กจ้ะ ฝรั่งจะมองว่าเราเด็กกว่าเขาตลอดเวลา แล้วคิดว่าเราเนี่ยคือแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบคือทิราก็ไม่รู้นะคะว่าเขามองยังไง แต่เขาจะคิดว่าทิราเด็กกว่าเขาอะไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้ว่าคนอื่นเจอหรือเปล่าใช่ไหมคะทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือมีการถามอายุ อย่าคิดว่าฝรั่งไม่ถามอายุกันนะคะ ทิราไปบ้านญาติดาริโอแล้วก็ทิราเจอเพื่อนดาริโอเขาก็ถามกันนะว่าแบบทิราอายุเท่าไหร่แล้วประมาณนี้ก็คุยกันเรื่องแบบเรื่องสัพเพเหระทั่วไปแล้วก็เคยถามอายุกันอยู่จ้ะแล้วพอเขารู้อายุทิรา อยู่อายุเท่านี้แล้วเหรอ ฉันคิดว่าคุณเด็กกว่านี้ ฉันก็ปลื้มปิ่มไปจากที่แบบว่าเฮ้ยฝรั่งมองว่าเราเป็นเด็กตลอดเวลา แล้วก็มองว่าเราเด็กกว่าเขานะคะ ทีนี้มุมมองเรื่องต่อมาคือเรื่องถ่ายรูป เขามองว่าคนไทยทำไมถ่ายรูปตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะกิน ไม่ว่าคุณจะเดิน ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกาย ไม่ว่าคุณจะทำงาน หรือว่าคุณทำอะไร คุณก็ถ่ายรูปตลอดเวลา คุณถ่ายไปทำไมเยอะแยะ ซึ่งบางทีมันดูเยอะเกินไปจนน่ารำคาญ ขนาดเมื่อล่าสุดเนี่ย ที่ไปที่ผ่านมาก็คืองานคริสต์มาสใช่ไหมคะที่รวมญาติเนี่ยที่ลาก็ไม่ถ่ายเลยนะ คือที่ลาขออนุญาตเขาถ่ายแค่3รูปในบรรดาญาติของเขาไม่มีใครถ่ายสักคนจ้ะแล้วเขาก็มองว่าคนไทยเนี่ยถ่ายเยอะเวิร์นเวอร์จนเกินไป มันเยอะเกินพอดีอะไรประมาณนี้นะจ๊ะแล้วที่สำคัญเขามองว่าคนไทยทำไมชอบ เซลฟี่ you เซลฟี่อะไรเยอะขนาดนั้นเลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าคนไทยแบบเราเขาจะมองแบบว่าเฮ้ยเราหลงความสวยตัวเองหรือเปล่าเราก็ชอบใช้แอปแล้วก็บอกว่าตัวเองสวยอะไรประมาณนั้น ทีนี้เรื่องต่อมาคือเรื่องติดโซเชียลจ้ะเขาบอกว่าคนไทยติดโซเชียลมากเวลาเขามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเขาจะเห็นว่าคนไทยเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาหรือไม่ก็โพสต์สิ่งต่างๆนานาไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็โพสต์ลงโซเชียลตลอดเวลา เรื่องสุดท้ายที่ทิลาจะพูดเนี่ยอย่าว่าทิลานะคะ ถ้าทิลาพูดอะ แบบว่าแต่ฝรั่งมองอย่างนั้นจริงๆค่ะ ในบรรดาเพื่อนของทิลาหลายๆคนเขาจะบอกว่าทำไมคนไทยขี้อวดจังนะจ๊ะอย่างเช่นอวดเงิน อวดเงินลงโซเชียลอวดแบบว่าของแบบของใช้ดีๆกระเป๋าแบรนด์เนม เขาบอกว่ามันดูเป็นเรื่องตลกอะที่ทำไม you ต้องถ่ายเงินมาโชว์กัน you ทำไมต้องถ่ายของแบรนด์เนมมาโชว์กัน สุดท้ายเนี่ยอาจจะมีคนแอบเคือง แต่นั่นเป็นมุมมองของฝรั่ง ถ้าในมุมมองของทิลานะจ๊ะ ทิลาคิดว่ามันเป็นเรื่องของเราจ้ะ เราอยากโพสต์อะไรมันก็เรื่องของเรา มันคือความสุขของเรา อย่าได้แคร์ค่ะ มีให้อวดก็อวดไปเถอะค่ะ อันนี้คือแบบในมุมมองของทิลา แต่นั่นคือมุมมองของเพื่อนนะจ๊ะ วันนี้ทิลาเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ Ciao a tutti subscribe me เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย